สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังไม่ปรับลดการจำหน่ายสลาก 120 ล้านฉบับต่องวดนะคะ โดยบอกว่าขอเวลาประเมินผลอีกครั้งในเดือนเมษายนค่ะ เพื่อดูการปรับสมดุลของตลาด ขณะที่การจองสลากงวดวันที่ 1 เมษายนก็หมดภายในเวลา 13 นาทีค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลรายงานตัวเลขการ สลากซื้อนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2559 มีทั้งหมด 153,350 เล่มค่ะ ใช้เวลา 16 นาที ผู้ค้าสลากก็ได้ไป 30,670 รายค่ะ ส่วนสลากจองในงวดวันที่ 1 เมษายน 2559 ก็ถูกจองทั้งหมดนะคะ 160,000 เล่ม ใช้เวลา 13 นาที จำนวนรายที่ได้ไปก็คือ 32,000 ราย พลตรีฉลองรัตน์นาคอาทิตย์ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลระบุนะคะ บอกว่าต้องการทำให้กลไกการจองซื้อสลากล่วงหน้าขับเคลื่อนไปได้ และก็ยอมรับนะคะว่ามีสลากเหลือขายในช่วงปลายงวดบ้าง โดยจะยังไม่พิจารณาลดการพิมพ์สลากค่ะ
มาถูกทางแล้วฮะ คือระบบเนี่ยมันถูกดีไซน์ ให้ตอบรับกับ สภาวะความต้องการสลากของผู้ขาย
อืม
ถูกไหมฮะผู้ขายก็จะ เมื่อทำรายการสั่งซื้อ สั่งจองได้มากขึ้นก็จะสั่งซื้อสั่งจองแต่เพียงพอขาย
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งเดิม
ตรงนี้เราก็อยากให้เขาประเมินความสามารถในการขายของเขา
ค่ะ
คนที่เคยเข้ามาสั่งซื้อสั่งจองแล้วเอาสลากไปขายต่อเลยเพื่อทำราคาเนี่ย มันก็จะลดลงเนื่องจากว่าถ้าเป็นภาวะอย่างนี้ราคาขายที่เขาจะไปขายเนี่ยมันก็จะได้ราคาต่ำได้ราคาน้อย
ผอ.คะอย่างนี้มองว่า
ซึ่งจนไม่คุ้มค่ากับการที่เขาจะมาทำอย่างนั้น
ไม่คุ้มค่ะ ค่ะ
สำนักงานสลากระบุนะคะว่าต้องใช้เวลาประมาณ 3 เดือนเพื่อเก็บข้อมูลใหม่ให้เห็นถึงความต้องการที่แท้จริงก่อนจะนำไปสู่การตัดสินใจปรับเปลี่ยนจำนวนการพิมพ์สลากในแต่ละงวดในช่วงเดือนเมษายน ขณะนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาในการปรับตัวของตลาดที่จะเข้าจุดสมดุลค่ะส่วนบรรยากาศการจองสลากนะคะ อย่างเช่นที่จังหวัดเชียงรายหน้าธนาคารกรุงไทยสาขา 5 แยกพ่อขุนเมงรายมหาราชพบนะคะว่ามีพ่อค้าแม่ค้า ที่เป็นทั้งรายย่อยแล้วก็ยี่ปั๊วไปรอคิวเพื่อที่จะทำการจองสลากผ่านระบบตู้ ATM แล้วก็ผ่านระบบออนไลน์ของธนาคารจำนวนมากนะคะ บางคนค่ะบอกว่ามานอนค้างตั้งแต่ช่วงเวลา 19 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้คิวแล้วก็จองไม่ทันคนอื่นนะคะยกตัวอย่างคนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็คือคุณเจริญดีน้อยหนึ่งในพ่อค้าขายสลากจังหวัดเชียงรายเปิดเผยนะคะ บอกว่าเขาจองสลากผ่านระบบออนไลน์แม้ว่าจะยุ่งยากนะคะ แล้วก็ลำบาก แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็รับได้ เพราะว่าทำให้สามารถมีสลากไปจำหน่าย แต่ที่ยังเป็นปัญหาอยู่ทุกงวดนั้นก็คือเรื่องของการว่าจ้างบุคคลทั่วไป มาแย่งการจองซื้อสลากของพ่อค้าแม่ค้าตัวจริงนะคะ ซึ่งคนขายตัวจริงไม่ได้รับการจองในหลายงวดแล้ว นอกจากนี้ก็อยากจะให้คำนวณปริมาณการขายให้เพียงพอ เนื่องจากงวดที่ผ่านมาค่ะ สลากเหลือค่อนข้างมาก โดยเฉพาะตัวเองนะคะ เขาก็บอกว่าเหลือกว่า 200 ใบ แต่ว่าโชคดีที่หวยที่เหลือนั้นถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ก็ทำให้ไม่ขาดทุนนะคะ แต่ถ้าเป็นเช่นนี้ทุกงวดก็คงจะลำบาก ก็อยากให้มีการตรวจสอบผู้ค้าตัวจริงอย่างเข้มงวดค่ะ